รุ่งอรุณแรกแห่งวันใหม่ ณ วัดเก่าแก่กลางกรุงศรีอยุธยาเสียงสวดเจริญพระพุทธมนต์ดังก้องเบาๆแทรกผ่านสายลมยามเช้า ขุนกล้าศรีไกรทอง วีรบุรุษแห่งสนามรบกลับน้อมศีรษะต่อพระธรรม เอื้องฟ้า หญิงผู้เพียบพร้อมด้วยใจอ่อนโยน ทั้งสองร่วมกันใส่บาตรในยามเช้าด้วยความศรัทธาและหัวใจที่ผสานเป็นหนึ่ง แม้ศึกสงครามจะยังไม่จบ แต่ในช่วงเวลานี้ความสงบก็ยังคงงอกงาม จากใจที่ตั้งมั่นในคุณธรรมและความรักแท้ ณ กรุงศรีอยุธยา ในยามที่สงครามกำลังเคลื่อนคล้อยเข้าหาแผ่นดิน กลีบบัวหล่นจากมือหญิงสาวนางยืนอยู่ริมสระในวังน้ำตาไหลรินโดยไม่เกื้อนเอ่ยถ้อยคำ เสียงฝีเท้าของผู้มาเยือนหนักแน่นแต่แฝงไว้ด้วยความอาลัย ขุนกล้า ข้ามา เพื่อร่ำลา ขุนกล้าศรีไกรทอง ทหารหนุ่มผู้กล้ากลับมายืนต่อหน้าสตรีที่เขารักยิ่งกว่าชีวิต แม้สวมเกราะแข็งกร้าวแต่แววตากลับอ่อนโยนอย่างยิ่ง เอื้องฟ้า เราสัญญากันมิใช่หรือ เจ้าจะปลูกบัวให้ข้าทุกปี ขุนกล้าคุกเข่าลงประคองมือเรียวบางนั้นไว้แนบอก ขุนกล้า หากข้าไม่กลับจงรู้เถิดว่าหัวใจดวงนี้มิเคยอยู่ไกลจากเจ้าเลย เสียงกลองศึกดังขึ้น เรียกเขากลับสู่สนามรบ เขาเดินจากไป ไม่หันหลังกลับ และนางยังคงยืนอยู่ริมสระนั้น ในมือมีเพียงกลีบบัวและความหวัง ว่าสักวันเขาจะกลับมา หรืออย่างน้อยให้ลมหายใจของเขา ยังอยู่ในสายลมของนางตลอดไป